ครับมาเล่นกลชุดนี้นะครับ มาเรียนกลชุดนี้เพื่อจะไป ดูให้เพื่อนๆดูนะครับ แบบงงงงงๆนะครับ โอเค อ่ะผมจะเอาไพ่มาอย่างนี้นะครับ ผมจะเสียบไปไว้ข้างกลางนี้จะบอกให้ผมหยุดเมื่อไหร่ก็ได้นะ ผมจะเอาไปเรื่อยๆเหมือนกับกรีดอ่ะมันกรีดมามากเรามากแล้วไม่ต้องไปกรีดแล้วตอนนี้โอเคหยุดสมมติอยู่ตรงนี้นะ เราก็มาตัด นะครับ นี้ออกมานะ แล้วก็มาสับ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 อย่างนี้นะครับสับไปจนจะพอใจ จากนั้นเสร็จก็ให้ผู้ชมเลือกมาใบหนึ่งไปไหนก็ได้นะครับโอเค เลือกใบนี้นะ10โพธิ์ดำ ten of spades โอเค นะครับ จากนั้นเสร็จเราก็เอาไพ่อย่างนี้นะ ลงมาไว้ข้างล่างนี้ เอาลงไว้ข้างล่างนี้นะครับ อ่ะจากนั้นเสร็จเราก็มา ไพ่มันจะบอกเราเอง ไพ่เมื่อกี้นี้เห็นว่าผมทำอย่างนี้ ไพ่มันจะบอกเราเองนะครับว่ามันอยู่ใบที่เท่าไหร่ไพ่ของคุณเมื่อกี้นี้นะครับ10โพธิ์ดำใช่ไหมอยู่ใบที่11นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 Your card is number 11 here. Yeah, 10 of spade นะครับ10โพธิ์ดำเห็นไหม เขาทำได้ยังไงใช่ไหมโอ้ยง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยตอนนี้ setting นิดหน่อยนะครับนี่ setting แบบนี้นะครับนี่นี่นี่เอาตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Jack แบบ King นะครับ โดย A อยู่ข้างล่างนะครับ A อยู่ข้างล่างนี้นะ A เอาไว้ข้างล่าง A อยู่ล่างสุดนะครับ เห็นไหม อย่าลืมนะครับ ถ้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค จากนั้นเสร็จเราก็ มาทำอย่างนี้นะเราบอกว่าเอาโอเคนะ ผมจะเอาไพ่นี้ลงไปตรงกลางนี้ เอาไพ่ลงไปตรงกลางกลางตรงนี้แหละผมจะทำอย่างนี้ จนกว่า คุณจะชอบอ่ะ คุณจะหยุดให้ผมหยุดเมื่อไหร่ก็หยุดอ่ะสมมติว่าคุณบอกว่าหยุดตรงนี้นะครับ ผมก็หยุดตรงนี้ <coughs> หยุดนี้เสร็จผมก็จะตัดไพ่มาอย่างนี้ โอเค ตัดไพ่มาอย่างนี้ อันนี้มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับ อันนี้เราตัดมาเนี่ยเราก็มาสับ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 นะครับ จากนั้นเสร็จก็ให้ผู้ชมเลือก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 ใบไหนก็ได้ใบนี้5 five of diamond put on the top here แล้วก็ put ใส่ตรงนี้เข้ามานะครับ นะครับ ตอนนี้มันเราก็จะรู้ว่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ A อยู่ประมาณนี้แล้วก็ตัดมาประมาณอย่างนี้นะครับ เอาลงไปไว้ข้างล่างเลย แล้วก็ตัดอีกนะครับ นะครับ เนี่ย ตัดให้มันเจอสีแดงเนี่ยเจอแดงของเราเนี่ย เมื่อกี้นี่จะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเรา มา ทำแบบนี้ดู เนี่ยเราเห็นแล้วเลข5 We know this five Up now is five from here. โอเคจากนี้ไปหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้าจำได้ไหมเมื่อกี้ในห้าอะไรนะ ห้าข้าวหลามตัดเออเห็นไหมง่ายนะง่ายนะโอเคทำได้นะ